สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ กับพบเล็กเหมือนเดิม กินข้าวเย็นกันค่ะ สามีไปตัดผมมา กลับมานี่ วันนี้กิน น้ำพริกเห็ด เอ่อ เห็ดเหลืองนะคะ เห็ดเหลืองคันเทรนเลย แล้วก็เห็ดแชมปิญญองกับปลาตำรวมกัน อันนี้เป็นฟักทอง ฟักทองที่นอร์เวย์ก็มีนะคะ ปลูกได้ช่วงหน้าร้อน แก่แล้วก็อร่อยมาก แต่ว่าผิวของเขาจะไม่เป็นฟักทองขรุขระเหมือนเหมือนเมืองไทยจะเป็นผิวเรียบๆแต่อร่อยเหมือนกันค่ะ เนื้อ เนื้อไม่หนาเท่าสังเกตเนื้อจะประมาณนี้ แต่แก่เท่ากันที่เมืองไทยบางทีหนาออกมาถึงนี่ใช่ไหมอ่า ไม่ต้องปรุงอะไรเลย กินแทนข้าวไป กินฟักทองหน่อยแทนข้าว
ผักกรอบ อืม
สีสวย เห็นไหมสีงามปะ
กะหล่ำกรอบ อืม
งามเลย วันนี้วันพุธหยุดนะคะพี่ปิด ไม่ได้ไปขายอาหาร หยุดวันพุธกับวันอาทิตย์ พอดีเมื่อกี้
อืม
เขาได้น้ำปลาร้าพี่ไม้นี่เนาะ อันนี้มันเป็นน้ำปลาร้าพี่ไม้ น้ำปลาร้าพี่ไม้ที่นัวเขานี่
เบิ่มสม แซ่บมากว่ะ
หืม ใช่ มีอีกอยู่นะ แต่อยากได้สมกว่านี้
พอแล้ว
ของแค่บางน้ำต้องรีบกินให้หมดนะ จะบ่ได้แล้วแม่ เป็นสองมือกับมันแล้วมั้ง
อืม เบื่อ
อืม ให้รูปอามุนมา
อืม
อืมรูปอามุน นี่เป็นอามุนตอนเด็กๆนะคะ นี่ รูปธรรมะอยู่ข้างหลัง อันนี้ประมาณสามเดือนเนี่ย นั่งเองไม่ได้ อันนี้นั่งในเก้าอี้เด็ก
อืมกรอบ
อยู่ในตู้เย็นมาอาทิตย์หนึ่งเลยเด้ กระหล่ำเนี่ยไว้ในตู้เย็นอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ
ใช้ได้
อืม เป็นกระหล่ำหน้าร้อนเขาจะ เหมาะกินสด อยู่บ้านเฮาตะกี้ไผขายลูกชิ้น ยายบุญ ไม่นึงยืนกิน <laughs> ยืนกินผักกับน้ำจิ้มแล้วจนนะ เบิดบักหลายอร่อย
เพราะกำลังมาครับ
อืม
แกง
ตอนเด็กๆจะมี
จิ้ม
ร้านขายลูกชิ้นปิ้งชื่อยายบุญนะคะแกขายลูกชิ้นปิ้งแล้วก็แกงเส้น แกงเส้นอีสานอะ เด็กนะไม่มีเงินเรามีเงินอยู่ซื้อลูกชิ้นไม้หนึ่งสองบาทป่ะ ได้สี่ลูก แล้วก็ยืนกิน เนี่ยเอากระหล่ำเนี่ยจิ้มกับน้ำลูกชิ้น จนอิ่มแกก็ใจดีนะแกก็ให้กินแต่ถ้าลูกสาวแกขายลูกสาวก็จะแอบแบบ มองนิดนึงแต่ถ้าเป็นแม่นี่แม่ก็ แม่ให้กินเลย นวาดลูกสาว มันยังอยู่บ่แม่บุญเนี่ย ตายแล้วบ่ ต้องถามแม่ ตู้แดงเป็นไง
อยู่
แล้วก็มีตู้แดง เป็นญาติทางพี่อันเนี่ยค่ะ ขายเนื้อวัวแล้วแกก็ขาย โครงกระดูกไก่ชุบแป้งทอด บอกเลยพี่โตมากับโครงกระดูกไก่ชุบแป้งทอด
ไก่ปิ้ง
ตู้แดง มันเป็นโครงจริงๆมันมีแต่โครงอย่างเดียวแล้วแกก็มาชุบแป้งแล้วทอด ได้นี่แหละห่อของโรงเรียนนะ ประถมอ่ะอืมวันสอง
เขากินนี่ละ แกงเส้น นั่น แกงเส้นนี่ละแกงเส้นนะ
เอาข้าวใส่อีก
แกงเส้นทอด
แกงเส้นแล้วก็เอาข้าวใส่อีกให้มันกินได้เยอะๆ
ถุงละสองบาท
อืม เรื่องเรียนมาตอนอยู่มัธยมก็บ่มีเงินดอกแม่ต้มข้าวให้ทาน
อืม ขอถั่วงอกเยอะ
ตอนอยู่ประถมเออมัธยม แม่ก็ให้เงินไปโรงเรียนไปวันละห้าบาทก็ใช้หมดที่โรงเรียนกลับมาก็ไม่มีเงินแม่จะต้มข้าวไว้รอ ไม่ใช่ข้าวเจ้านะเป็นข้าวเหนียวแล้วต้ม แซ่บอร่อย เพราะงั้นก็มีความสุขถ้าเทียบกับลูกเราสมัยนี้นะลูกโอ้โห เขามีเยอะเขาได้เยอะกว่าเรา
ซื้อ แกงเส้นถุงหนึ่ง เอามา เทใส่จานแล้วก็ข้าวเหนียวที่เหลือจาก กินที่โรงเรียน
เอาเขา
เอามาเท
อืม
กินทีนี้
อยู่หอก็ต้มมาม่าเอาข้าวใส่กิน ใครเคยทำยกมือขึ้น <laughs> จะทำช่วงวันเนี่ยพฤหัสละเงินเริ่มจะเหลือน้อย พฤหัสศุกร์ ต้มมาม่าแล้วก็เอา ข้าวใส่ เรียกเพื่อนมากินทีนี้ ไปดิอยู่หอ ของเขาก็ไม่เห็นเจ้าของ มันยินข่าวบ่เขาไม่ได้ชื่อว่า
บ่
เพราะเจ้าของไม่เคยสนใจ
คนบ้านนอกเห็นกันจะเสืออยู่
ไม่เคยเห็นเจ้าของเสือ พี่ไม่เคยเห็นเขาเลยตอนเข้ามาเรียนที่อุดร
อยู่หลังอยู่หลัง
จนมาถามเดียว ไม่เห็น
อาชีวะ
เขาก็พูดของไปเรียนใส่กันเห็นอยู่เชือนอยู่ทั้งรถเขาจะกล้าจำได้ปะ ก็แวบเดียวนึงหรอก ปกติ เขาจะกลับวันเสาร์จะจะ วันเสาร์เพราะว่าเรียนรอบบ่ายได้
เออว่าเห็นกันแล้วกันเรียนระบาย
อืมเพราะว่าพี่เข้ามาเรียนอาชีวะเป็นรอบบ่าย มันก็จะไม่เห็นเพราะเขาเรียนเช้า เพราะว่าเรียนบ่ายวันศุกร์พี่ก็ไปเรียนบ่ายแล้วก็ต้องกลับ เช้าวันเสาร์กลับบ้าน หรือว่าคุณก็ต้องรีบกลับให้ทันรถเที่ยวสุดท้ายแต่มันไม่ทันหรอกรถเที่ยวสุดท้ายมันทุ่มหนึ่ง ก็เลยไม่เห็นกันแต่มีวันหนึ่งพี่ มันเลิกเร็วกลับก่อน เห็นอยู่ อยู่ตรงท่าอยู่ตรงคิวรถหอสอ แป๊บเดียวขึ้นคันเดียวกันแต่คนมันแน่น ก็จำได้ว่าเอาชนีแต่ไม่พบคนนั่นมากมันก็ไหลๆไป พอลงรถลงมาทำงานปะ ก็ต่างคนต่างกลับ ยังเคยแกล้งไหมยุงเรียน
อืม
ยังเคยแกล้งเขาอยู่โรงเรียน เคยแกล้งหมอหมอต้น
อืม
กับเพิ่งเขาบอกสอน เออบอกสอนมาแล้วลมรู้จักรู้ได้ยินข่าวปะ
บ่
กินมา กินเหล้าแล้วขับรถมอเตอร์ไซค์กันล้มพี่เย็บมาหอยไปเพื่อนชื่อสรพงษ์ไปทำงานอยู่เกาหลี
อืม
เรียนมอต้นด้วยกันนี่แหละมันชอบ ล้อพี่เล็ก ขับรถมอเตอร์ไซค์เมาแล้วขับ เย็บเมาแขน อย่าทำเด็ดขาด ดีนะที่ไปด้วยไปถูกกฎหมาย มันมีหลายคนเข้าเข้าเกาหลีใต้ด้วย ผิดกฎหมายใช่ไหมแต่สรพงษ์เพื่อนพี่เขาเข้า เข้าถูกกฎหมายก็โอเค รักษาพยาบาลกันไป อืมครับ คุณเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยคุณแกล้งอะไร เรียก
แกล้งหลายอย่าง
อืม
ล้อ
ส่วนมากจะเป็นล้อมากกว่าไม่ได้แบบว่าแกล้ง แกล้งแบบ ให้เจ็บหรือว่าอะไร มันจะล้อเลียนก็คำพูดมากกว่า แต่เขาจะไม่ค่อยทำเองหรอกเขาจะให้เพื่อนทำ นั่นปะ
อืม
จะอยู่ข้างหลังแต่ว่าจะให้พวกที่มัน เพื่อนคนอื่นเนาะ ตอนที่เจ้าของเห็นนั่นวิรศักดิ์มัน มันมางานศพแม่มันหรือพอมันนะ
ทำไม งานศพมันละ
อืม มันอยู่ใส่เดี๋ยวนี้
อยู่บ้าน ว้าว
มันมันอยู่บ้านเมียบ่
อยู่บ้านมัน
มันทักหน่อยเนาะ
เออสักหน่อยเนี่ย
อ๋อ ง่ายมาแล้วบ่
ไหนวะว่าแม่ตาย
ก็พ่อแม่ตายที่ง่ายขึ้นมาอย่างนั้นนะ
เห็นมาอยู่มาเห็น
ไม่เห็นน้าบ่
อยู่บ้านมันช่องไม่มีคนอยู่
เฟซบุ๊กกับบ่เล่น
เห็นมัน อ่า
มันมาเล่น Facebook เล่นเทื่อนึงก่อนที่ตุยตาย
ตอนนั้น เขาไปซื้อหาดพอดี มันเกิดมา คือหาเดือนละ
เห็น ก็เขาก็คุยกับเจ้าของอยู่เดี๋ยวมันยังเล่น ทักทายอยู่ อยู่บ้านไอ้แหววมันบ่ ไอ้ซอไอ้บ๊อก
อืมบ้านสอ ต่างคนต่างมีธุระอะไรบ่ได้นั่นครับ มันกับ แต่งงานมื้อ พร้อมกันนั่นล่ะมื้อนั้น มาสั่งของนำกัน
แม่มัน
เพราะว่าผมรักมันไปบาดไปงานอยู่
ว่าเขาแยกไปอืมมีสองงานมันบ่ล่ะ
ผมรักมันไปของก่อนแล้วมาหา
อืม
แล้วก็ อืมผมรักตุ่ม
อืม
อิ่มแล้ว
ทำไมค่ะ
โอ้อัน เขาตักท้องอย่างนะ
ของกิน
อืม
อยากอิ่มแล้วช่วยต้องกินคนเดียวงั้นลาเพื่อนๆก่อน <coughs> ขอบคุณนะคะที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ